จะได้โดดสู้มันเหนื่อย
เอาเหรออ่ะโอเคงั้นสี่ใช่ไหม
เออแล้วก็มีท่านประธานท่านประธานจะได้ไม่ต้องโดดข้าวเตะ
ใครพี่ตั้ม
มาแล้ว
ไหน
รถเดี๋ยวนั่นห้าเตะ
ไอ้อีทเล่นก่อนป่ะไอ้อีท
ฮะเล่นก่อนได้อะไรที่ไอ้รวมทีมแล้วมีประธานตั้มมาอีกคน
เล่นก่อนป่ะ โอ้แข่งโค้ชเลยนะ
ไอ้ข้าว ป๋าหัวซูเปอร์ไซย่าไปไหน ป๋า
เออหัวซุปเปอร์ไซย่า
หัวซูเปอร์ไซย่าไปไหน
หัวทองนะหัวทอง
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวอยู่ในรถ
หัวขาวหัวขาวไม่ใช่หัวหัวขาวไม่ใช่ไซย่า
ช่วงนี้ช่วงนี้ชอบมากเลยแต่งตัวประหลาดประหลาดนะพี่
เออ
พี่ดูผมใส่กางเกงก่อน
ไม่โห
เมื่อเช้าไม่เมื่อเช้านะ
ยลายอะไรเดี๋ยวลายผูก
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไอทรายไอทราย
เมื่อเช้านะใส่เสื้อพี่พล เสื้อไอ้ธงวีอะ
เออเออวันนี้แปลก
แล้วแล้วลายเต็มตัวไปหมด พ่อแม่ถามจะได้ไปไหนเนี่ย
วันนี้พญาลิงจะมาไหม
โทรตามอยู่เนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้แกมาเข้ามาสาย
มาสายก็มาเหอะขอให้มาก่อน ใช่ปะล่ะ
ๆได้
มาสายเดี๋ยวนี้เราเล่นสายไงพี่
ก็ไม่สายนะเดี๋ยวนี้พี่ก็มาเจ็ดครึ่งได้อยู่
สายพี่แต่ก่อนเขาเล่นกันหกโมงเช้า
โอ้โหมันมีใครมา
อันนี้จริงจัง
ไม่ก็มันไม่มีคนมาไงมาแล้วมีขนาดมาเจ็ดโมงยังไม่มีคนมา
ไม่ ก็ใช่ไงก็วันนั้นอ่ะที่บูม
อืม
คิงบูมอ่ะมาคิงบูมถามหูทำไมเล่นกันเวลานี้คิงบูมมานั่งรอนะบอกมันไอ้นี่แล้วพี่
อืม เฮ้ยเราไม่เราไม่ใช่เราไม่ใช่นักวิ่งไง นักวิ่งที่แบบว่าอยากวิ่งอยากถ่ายรูปแต่ก็กลัวกลัวแดดต้องต้องวิ่งมืด
เปล่าหรอก พวกพวกพี่มา พวกพี่มาไกลไง คือคืออย่างผม
พี่ใช้เวลาสี่สิบนาทีพี่ต้องบวกตื่น
อย่างผมผมใกล้ไง
เออ
คือผมอ่ะ อย่างพี่พี่จะมาใช้คำอย่างผมไม่ได้แล้วว่ามากันนี่
เออ จะให้พี่ถึงหก
แต่ว่าถ้าสมมตินึกออกไหม
จะให้พี่ถึงหกโมงสี่สิบพี่ต้องออกจากบ้านหกโมง
ถ้ามีคนที่อยู่แถวเนี้ยเขามากันตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ
อืม
พี่ก็ต้องมากันตั้งแต่หกโมงเช้าแต่มันไม่มีให้พี่มาหกโมงเช้ากันผมก็เข้าใจพี่
เออพี่สี่สิบนาทีไง
อย่างผมอะผมอยู่ตรงเนี้ยถ้ามีคนมาถึงแล้วผมสี่นาทีแค่นั้นแหละ จริงนะพี่แล้วผมขี่รถมาสี่นาทีแค่นั้นผมลัดจากบ้านบัวทองย้อนมิตรประชามาไง
ของพี่ยังไงก็ต้องก็ต้องสี่สิบนาทีเร็วสุดแล้ว
ผมไม่ต้องกลับรถไหนไง ไม่พูดแบบไม่ขิงกันเลยนะสี่นาทีเนี่ย เพราะวันนั้นที่พี่อีทถามผมว่าจะมาถึงกี่โมงอะ
เออ
ผมนั่งจับเวลาดูแล้วผมจะมาถึงจากสนามสนามมาบ้านกี่นาทีวะ
เออยิ่งได้ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนี่โอ้โห
ใช่แล้วมันไม่ต้องกลับรถอ่ะ มันย้อนมิตรประชามาได้เลย แล้วดูดิเดี๋ยวนี้พอมันเล่นกันอะไรเอาตรงๆมันก็ร้อนนะนะ โหสมัยก่อนแต่ว่ามันก็เร็วเกินเร็วขนาดที่ว่าผมวิ่งไม่ออกอ่ะ
ไอ้ร้อนไอ้ร้อนยังไม่เท่าไหร่แต่แดดแยงตาเข้าปุ๊บมันเล่นบาสไม่ได้เลยมันเล่นไม่ได้
ใช่ไง แต่แต่ก่อนอ่ะพี่คิดดูนะ พามาเล่นบาสเช้านะผมไม่ต้องวิ่งอ่ะแล้วเขาเล่นกันเต็มหนาม โอ้โหขาแข็งตัวแข็งไปหมดมันหนาวอ่ะ อากาศพี่ก็ลองนึกดูดิอากาศอากาศ
ยัง นั่นนั่นต้องต้องประมาณอันนั้นต้องประมาณพฤศจิกา
อากาศวันเนี้ย ไม่ไม่อากาศแบบวันเนี้ยแต่เมื่อเช้าอ่ะพี่ลองคิดดูว่าเมื่อเช้ามันก็เย็นอยู่นะ
วันนี้ จริงๆอากาศเนี่ยดีแต่แต่ดีกว่านี้ต้องมีลมถ้ามีลมด้วย
ไหนอะประธานตั้มพี่อะ
นั่นไงเสื้อน้ำเงินนั่นไงเปิดประตูไม่เห็น
อ๋อ นึกว่าไม่นึกว่าไม่มาแล้ว
มา อันนี้ก็มาอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเข้าโรงงานวันเสาร์
จริงๆเรา เรามีคนมา มาคนมีคนมาด้วยนะ
จริงๆพี่ชวนน้องอีกคนแต่น้องอีกคนเหมือนบางทีก็ว่างเสาร์บางทีก็ว่างอาทิตย์
คนไหน
อีกคนตัวเข้มๆผิวเข้มๆ
ที่อยู่สวนสุนันทา
เห็นไหมตอนเสาร์ไหมมาวันนี้มา
อยู่คาบิเนตเหมือนกันแล้วก็
หมายถึงที่ใส่เสื้อสวนสุนันทามาเล่นวะ
คนนั้นไม่รู้อ่ะ
เคยเห็นที่เขามาเล่นแค่วันเสาร์บ้างวันอาทิตย์บ้าง ทรงดูเป็นนักกีฬาหน่อย
เขาเขามา อ่าเขามาไม่กี่ครั้งเอง แต่นั้นเขาเริ่มเขาเริ่มไปลองเล่นสะพานเจดแล้วไงก็พยายามจะชวน
อายุเขาเท่าไหร่อายุเขาเท่าไหร่ประมาณสามสิบ
ยังไม่ถึงยี่สิบกว่า
จริงเหรอไม่ไม่รู้จัก
ทีมพี่นี่ไงสี่คนวันนั้นอ่ะไอ้นี่ก็นี่ก็ฟาบิเนตคนโรงงานเดียวกันเสื้อน้ำเงินเนี่ย
อ๋อ
ไอ้นี่บ้านอยู่ไฟมา
อ๋อเดี๋ยวพี
ส่วนส่วน่อีกคนคนนั้นอ่ะ
พี่อยู่ฟาบิเนตเหรอ
เขาเออ
ฟาบิเนตนี่มันอะไรวะเครื่องอิเล็กอิเล็กไหมวะเฮ้ย ใช่ไหม เพราะว่าผมรับพนักงานจากฟาบิเนตบ่อย
รับพนักงานฟาบิเนตมาทำอะไร
เอ ซี ไอ ไง เอ ซี ไอ อยู่อยู่ตรงติวานนท์
ก็คู่แข่งกันนั่นแหละ
ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
ก็วนเวียนกันอยู่เนี่ย เอส พี ไอเอสพี
อย่าเรียกคู่อย่าเรียกคู่แข่งเลยโอ้โหพนักงานแม่งวนกันมั่วซั่วต้องใช้คำนี้เลยคืออยู่
ไอ
เอสบีไอ
ก็จะ
เงี้ยอยู
ไม่ไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะระดับ
่
engineer เหมือนกับ staff ก็เนี่ยสัมภาษณ์กันไปมาอ่ะเอส
ใช่ มัน เขาไปอัพ
ซันมีน่า เอส วี ไอ
ไปอัพไปอัพไอ้นี่กันอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
อ๋อนี่ด้วยใช่ไหม
ไปอัพเงินเดือนไป เปลี่ยนงานเบื่อหัวหน้ามาอยู่ อันนี้อยู่
มันผมไม่ได้อยู่แม่ผมอยู่แม่ผมอยู่ ไม่ใช่ ผมขายกาแฟ
แม่เขา
ไม่ใช่ เอส วี ไอ
เอส ซี ไอ
เอส ซี ไอ แซมิน่า
เออ ไอเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีมีส่งเรซูเม่มาสองคนให้สัมภาษณ์เนี่ย
เขาไอ้นี่กันไอ้นี่กันหมดแหละพี่ตั้ม เขาส่งสลับกัน
ก็ธุรกิจประเภทนี้มัน
สายสายอิเล็กเขา
เออ ถ้าไม่งั้นต้องไม่งั้นไม่งั้น
โรมินโรมินโรมินตั้มอีกชื่อหนึ่ง
ไม่งั้นต้อง ไม่งั้นต้องถอยไปชลบุรีเลย
อืมใช่ แต่ก่อนไอ้นี่ไงแม่ผมแม่ผมก็เป็นฝ่ายบุคคล
นี่ไงเห็นไหมผมเลยพูดเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันรับรองว่าไม่ตีกัน
ไม่
ก็ไม่สายแล้วพอๆกันกับคนท้ายๆ
จริงๆอ่ะเขาต้องลงไปก่อนแล้วให้มาสเตอร์อยู่กับผมแต่ว่าเขาอยากเล่นกับผม
แต่มาสเตอร์มาหลังก่อน แล้วบอกอ๋อโอเคโอเคเออกูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยโดดแย่งกับมันที่เหนื่อย มีท่านประธานจะได้ไม่โดนตีด้วย เดี๋ยวค่อยเทรดไอ้โต้งกลับมาโต้งจะได้ไม่เหงา
อ๋อ อยู่รังสิต
น้อยบอกกำลังมา
มาหาผมบ้างดิ
ฮะ
มามาหาผมที่ร้านกาแฟบ้างดิที่อยู่ไกลป่ะฟาบิเนต
ร้านกาแฟไหน
ผมอยู่หน้า เอส ซี ไอ
โอ้ไกล
ไกลใช่ไหมมันอยู่ตรง
เอสพีไอคือตรงผูโพนั่นใช่ไหม ผูโพแล้วเลี้ยวซ้าย
เอส ซี ไอ มันแถวสนาม
ฟาบิเนตฟาบิเนตอยู่ข้างๆอยู่ระหว่างมกรุงเทพกับมธรรมศาสตร์รังสิต
อ๋อเส้นนู้นเลยเหรอคลองหลวง
ได้แล้ว
โอ้โห อ๋อ ถึงกับต้องอ๋อเลยกูว่าแล้วทำไม
บ้านบ้านพี่ก็อยู่ตรงกระทั่งบ้านพี่อยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์รังสิต
ทำไมไอ เด็กที่มาสมัครงานมันอยู่แถวนู้นกันเยอะ เพราะโรงงานมาอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
บ้านพี่ก็อยู่ระหว่างฟิวเจอร์กับโรงกษาป ใช่แอบเก็บเหรียญ ว้าว โอ้ยวะ
เฮ้ยใส่เสื้อโต้ง
ไอ อ๋อมิวทูมิวทู
ไม่ได้นัด
ก็ จริงๆผมแฟนแข่งใส่เสื้อแดงไงผมเสื้อมีอยู่แล้วความชิ้นหนึ่ง
ถ้าไม่ทักมานี่ไปทำโบเนี่ย
ทำอะไรนะ ขยันเกินไปแล้ว
แฟนทำตึกใหม่ที่
ผมมาหมดไฟแล้ววันนั้นเจอ หัวหน้าทำ
เลิกเลยเหรอ
บอกว่า ทำไมคุณ transfer process ไป ผมก็บอกว่าผมก็ transfer ไปเขา run เขา run ไปสี่ห้าหลอดแล้วไม่มีปัญหาแล้วอยู่มันเพิ่งมีขึ้นมา ก็บอกบอกว่าอ่ะคุณ transfer ไม่เรียบร้อยคุณต้องไปดูที่กด อ่ะผมก็รอเอาวันไหนเขาจะ run process นี้อ่าโอเคเดี๋ยวผมไป
หน้าที่เคยพี่บอยอ่ะ
อ่า
พี่อีทพี่ตั้มแล้วพี่อีทพี่ตั้ม
ผมก็ไปเสร็จ
ไอ้เนี่ยผลิต process เหมือนกับของไซมิน่าไหมไอ้พวก พี ดี ซี เอ อะไรพวกเนี้ย
เหมือนกัน
ก็มี
มันเหมือนกันใช่ไหม
มันก็เหมือนกันนะ
ไม่ไม่งั้นไอ้พวกนี้มันก็ขายเหมือนกันหมดเลยยกเว้นไอ้ไอ้นี่ดิเขาเรียกอะไรนะ
ยกเว้นตัว product มันไม่เหมือนกัน
บอร์ด assembly อ่ะ
บอร์ดเซมบี้นี่เหมือน
ใช่ป่ะพี่ขายพี่ขายบอร์ด assembly ใช่ป่ะล่ะ บอร์ดสำเร็จรูปบอร์ดที่ประกอบเสร็จแล้วอะไรแบบเนี้ย
ขายใครขายใครก็ขาย
อันนั้นอันนั้นก็เมนบอร์ดธรรมดาที่ทำเป็นทานเป็น transceiver เป็น
อันนี้มันประกอบแล้วไง
เป็นประกอบชิ้น
เป็น
ใหญ่เหรอ
ถามว่า พี ซี บี ทำไหมก็ทำ
ต้องบอกว่าเป็นเป็นตัวรับส่งสัญญาณทาง optic ที่อยู่บน Data Center แล้ว เป็นอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ทำแค่บอร์ดเฉยๆ
บอร์ดบอร์ดนี้มันเป็น basic อยู่แล้ว เอส ซี ทำอยู่แล้ว
ไม่แกก็บอกแกบอก ผมก็บอกไปว่าก็วันนั้นผมก็ดูแล้วมันมีมันมีงานมันโฮอยู่รอรอ process เนี่ย
ปัญหาคืออะไรปัญหาคือทำไมไม่ไปดูโมเดลตัวเองเนี่ย
อ่ะบอกคุณทำ process คุณ transfer ไปแล้วไม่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 เรียบร้อยไหมเข้าไปแล้วก็มีปัญหา อ่าก็ไปดูผมก็บอกวันนั้นผมไปดูผมก็บอกให้ฟังว่าวันนั้นผมไป เก้าโมงเช้าถึงนู่นแล้วผมกลับออกมาหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งผมอยู่ให้กะดึกกะกะกะเช้าให้กะดึก สอนเด็ก
พี่ก็ชอบเล่นนะแต่
โอเปอเรเตอร์ทั้งสองกะ
ชอบไปเล่นไม่เป็น
เป็นอยู่ดูจนหมด
เข้าไปแล้วมันคนเยอะไปหมดเลย
แกบอกว่า ผมไม่ได้ต้องการให้คุณอยู่กลางคืน
มันมีหลายห้อง
เออผมไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้คุณอยู่กลางคืนแต่ผมอยากให้คุณดูหลายๆหลอด
ใช่ไหมมันต้องเลือกห้องด้วยใช่ไหม
ดูทุกหลอดคุณจะได้รู้ว่า
น้องสาวพี่เคยพาพี่ไปอะไรนะ
เออไอไอหลอดนี้ทำไมมันเป็นหลอดนี้มันไม่เป็น
เก็บของเหรอ เก็บของไว้สระว่ายน้ำอ่ะแล้วมันก็มีของอยู่ข้างใต้
โอ้ยหลายหลอดอ่ะโอเคง่ายงั้นบอกโฮ น่าจะ run หมดเลยห้าม run เดี๋ยวรอเขา
หมายถึงที่ไปเรียนเหรอ เป็นยังไงเขาจะให้ไปยังไง
เฮ้ย เฮ้ยลุงก้องลุงก้อง
เฮ้ย ทำไมไม่มาเก้าโมง
อ้าวทีมนี้ขาดอยู่หนึ่งคนครับใครก็ใครมาวันนี้มาก่อนเดี๋ยววันนี้มาก่อน วันนี้ต้องต่อทีมต่อไป น่าจะน่าจะทีมท่าน พญาลิงเปล่าวะใช่บอกว่าคันนั้นนะ ใช่รถพญาลิงไหมซ้อนซ้อนกระบะอยู่ ก็ใช่ไงเนี่ย
ต้องดูล้อ ต้องดูล้อ
เนี่ยวงวงล้อสีทอง
เล่นกันเหยื่อเล่นกันเหยื่อ
แต่ว่ายังมองไม่เห็นว่ามีตาทหารเลยอยู่หน้ากระจังหน้าหรือเปล่า
ถ้าลงเขาสีทองเอ้ยสีทองน่าจะมีคันเดียว
เนี่ยคิดว่าใช่นะ แล้วเดี๋ยวพี่ออสมาอีกคนพี่ออสบอกกำลังมาอ่า
เอาพี่ออสมาไม่ถึงอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่ถึงอีกเหรอพี่ออส
แกเพิ่งแกเพิ่งสติ๊กเมื่อแกเมื่อสักสิบนาทีที่แล้ว
อะไรวะ ยังไม่ทันปรับกล้องเลยเกม ไม่เอาเลยเลย ครับพี่สวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่บอส
ครับ เฮ้ยมันปล่อย สวัสดีป๋าสวัสดีวอเตอร์สวัสดีพี่เนสวัสดีครับ
อ่า
เย้ครบครบ
ใช่ไหมใช่
ไม่มีน้ำหนักมือเลยวันนี้ชุดสวัสดีครับ
ไม่วิ่งไม่อะไรเลย ไม่เป็นไรได้อยู่หมดแรงดีเยี่ยม
รองเท้าไม่ดี
ใช่เหรอ ทีใหม่